ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ก็วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาดูดวงค่ะ เป็นดวงราศีนะคะ ก็จะมีทุกๆเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะการงาน การเงิน ความรักนะคะ โชคลาภ สุขภาพนะ ก็จะเป็นคลิปแบบว่าที่บี้ไม่ค่อยได้ทำมานานมากๆนะคะ มันมีไพ่แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคะที่รัก มีไพ่พระพิฆเนศด้วยนี่นะนะคะ ที่บี้จะทำให้เนาะ ก็ จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะที่รัก คือการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้ แต่ว่าคลิปความรักนะคะบาร์บี้จะทำแยกอีกเหมือนกันนะคะ ที่รักสามารถเข้ามาดูได้นะ ก็เดี๋ยวบี้จะมาเริ่มเลยนะคะ ก่อนที่จะมาเริ่มบี้ขอประชาสัมพันธ์นะ อย่าลืมนะคะ น้ำพริกของบาร์บี้ด้วย คือใครที่ดูช่องนี้คือมาซื้อเยอะมาก ใครซื้อแล้วซื้อซ้ำ อันนี้บี้การันตีนะคะ ว่ามันไม่เหมือนตามท้องตลาดทั่วไปแน่ๆ เพราะว่า ครอบครัวของบี้นะคะทำธุรกิจน้ำพริกเนี่ยมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่บี้เอามาทำออนไลน์นะคะ แล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกๆคนได้กินของดีๆกันเนาะ ก็อันนี้นะคะเป็นน้ำพริก นี่ น้ำพริก หนังไก่ สมมติว่าบี้จะชอบกินหนังไก่ไง บี้ก็เลยเอาหนังไก่มา แต่ว่ามันจะมีทั้งกากหมูแคบหมูทุกอย่างเลยนะคะ อ๋อ กรอบมาก นะสีมันสวย ใครสนใจนะคะ ก็ แอดไลน์มาได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ มาใหม่แล้วนะคะ นี่อันนี้ เห็นไหม ไม่รู้ว่าจะมีคนชอบกินเยอะไหมนะ แต่ว่า อันนี้คือของโปรดเขาเลย ของโปรดเขาเลย แล้วคืออร่อยมาก ใหม่มากนะคะ เป็นถั่วเคลือบแก้วนะคะ เป็นถั่วเคลือบด้วยโอวัลตินนะคะ ว้า ตก คือให้เจ้าที่กินก่อนใช่ไหม มันกรอบมากทุกคน กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพ่นะ นี่ เห็นปะ เวลาแบบ ดูดวงให้ลูกค้า เวลาแบบว่าอยู่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย เป็นของหวานที่ดื้อมากทุกคน คือบี้ชอบกินมากอะ บี้ขายแต่ของที่บี้ชอบนะ เพราะว่าถ้ามันเหลือบี้ก็จะได้กิน มันกรอบมากนะคะ ไปไหนแล้วอะ ราคานะคะ ถุงเล็ก 35 บาท 3 ถุง 100เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆสามารถค้ากับน้ำพริกได้ แล้วก็ ถุงใหญ่ 100 บาทนะคะ ดื้อมากทุกคนฝากไปด้วยนะคะ อันนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่เนาะ ฉันขายในสิ่งที่ฉันอยากจะกินนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครอยากเรียนดูดวงกับบี้นะคะ มารุ่นแรกเลย มารุ่นแรกเลยนะคะ สมัครรุ่นแรกนะคะ มีผ่อนจ่าย มี แถมฟรีไพ่ยิปซีนะคะไพ่ยิปซีนะ เป็นไพ่ยิปซีที่ไม่ได้ไอ้นี่นะ เป็นไพ่ยิปซีที่บี้ใช้สำรับแรกเลย แต่ไม่ได้แถมสำรับนี้นะ เป็นสำรับที่อาจารย์ปลุกเสกให้นะคะ อันนี้มีแถมให้ลูกศิษย์รุ่นแรกนะคะ แล้วก็จะมีหนังสือนะคะ หนังสือ ที่บี้รวบรวมนะคะ การดูดวงไว้ให้นะ แจกฟรีสำหรับรุ่นแรก แล้วก็ราคาพิเศษมากนะคะ ถูกมากๆในรุ่นแรกเนาะ ก็ใครสนใจรีบแอดไลน์มานะคะ ใกล้จะปิดรับแล้วนะ มาเริ่มเลยนะคะที่รักชาวราศีกุม ลัคนากุมก็ดูได้นะคะบาร์บี้อยู่ลัคนากุมนะคะ ที่รักสามารถดูได้นะ เริ่มเลยนะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ดวงพื้นดวงคุณเป็นยังไง ใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปนะคะ พื้นดวงนะ พลังงานไพ่พื้นดวงเป็นยังไงคะ พื้นดวง ชาวราศีกุมลัคนากุมช่วงเดือนเมษายน นี่ใส่เสื้อคือไม่ดูอากาศเมืองไทยเลยนะ เอาจริงๆ มองไม่เห็นหน้าตาตัวเองนะ ไพ่ใบแรกค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ Three of Cups นะคะ Page of Swords ค่ะ The Star ค่ะ ไพ่ The Tower The Moon Hermit Empress Queen of Wands ค่ะ จบด้วยไพ่ใบสุดท้าย Knight of Cups ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ขอพลังงานไพ่จ้า ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ ไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ทุกเรื่องเลย พื้นดวงเป็นยังไงบ้าง Queen of Wands ค่ะ ไพ่Queen ถือดาบค่ะ ไพ่10ดาบ โอ้โห อะไรกันเล่า Ace of Pentacles อ๋อ ไพ่ Knight of Swords Ace of Pentacles ค่ะ Two of Pentacles Hello Friends ไพ่ Knight of Swords ค่ะ จบด้วยไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมา2ใบ ไพ่10ดาบ The Tower ค่ะ กุมคะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิด เหตุการณ์ช็อกๆเกิดขึ้นกับคุณ เหตุการณ์ไม่คาดฝัน อันนี้คือพื้นดวงที่มันขึ้นน่ะเนาะ เดี๋ยวบี้เปิดไพ่พระพิฆเนศก่อนแป๊บนึงนะ ไพ่ใหญ่มากเลยค่ะพิคเนต Reflection Belonging Courage Inner Knowing Drive Liberation Liberation โอเคค่ะ คือบี้รู้สึกว่าคุณจะได้เจอบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะในชีวิตของคุณนะ ใน episode นี้นะคะ คุณ มันต้องเป็นบทเรียนแน่ๆ เพราะว่าคือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะหลังจากเดือนนี้บี้พูดเลยนะคะ หลังจากเดือนนี้มันจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเลยนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม เหตุการณ์ที่มันเหมือนกับ คุณไม่ทันตั้งตัวมาก่อน แล้วคุณก็อาจจะไม่คิดเลยว่าชีวิตของคุณจะต้องเป็นแบบนี้ หรือว่าจะต้องทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณจะไปน่าจะไปเจอเรื่องราวเจ็บปวดนะคะ เกี่ยวกับหลายสิ่งหลายอย่างเลย เกี่ยวกับแบบเหตุการณ์ช็อกๆนะคะ ที่ทำให้คุณเครียด แล้วก็มันเป็นจุดเปลี่ยนค่ะในชีวิตของคุณนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมา2ใบแน่นอน 100% เลย มันเปลี่ยนแน่ๆนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนในทิศทางไหน อันนี้บี้ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวดูไพ่ขยายกันอีกที แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย ไอเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ที่หรือมันอาจจะเกิดขึ้นมาแล้วไม่นานนี้นะคะ ที่ทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยต้องพบเจอประสบพบเจอเนี่ย มันทำให้คุณเจ็บมากๆ หรือว่ามันเป็นเหตุการณ์แบบ ถ้าให้บี้คิดนะ บางคนอาจจะแบบโดนแทงข้างหลัง หรือบางคนเพิ่งเลิกกับแฟน หรือว่าสูญเสียของรัก หรือว่ามันอาจจะเป็นแบบโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ บางคนล้มละลายนะคะ ด้วยพิษของโควิด หรือว่าด้วยเหตุการณ์อะไรต่างๆ ที่แบบมันจะต้องโยกย้ายงาน หรือบางคนตกงานกระทันหัน คือมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ out of control น่ะ คุณไม่สามารถที่จะ control ได้ คือมันเกิด คือมันเป็นดวงชะตาที่มันจำเป็นต้องเกิดนะคะ แล้วไอ้เหตุการณ์เนี้ยมันคือบทเรียนที่สำคัญนะคะ The Hermit ขึ้นมา มันทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ่ะ มันทำให้ชีวิตของคุณอะ่ะเปลี่ยนไปนะคะ หลังจากเหตุการณ์เนี้ยที่มันเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นถ้าให้พี่ยกตัวอย่าง อย่างเช่น คุณเคยทำงานอ่ะ บางคนเนาะ แบบเป็นแม่ค้าตลาดนัด หรือว่าบางคนแบบว่ามีร้านอาหารอะไรเงี้ย ขายดีมากนะคะ ขายดีมาก เปิดร้านมานานและอะไรเงี้ย หรือว่าแบบที่บ้านเนี่ยได้รับมรดกอะไรเงี้ย คือไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากก็ได้ คือแบบเอ้ยธุรกิจร้านอาหารหรือนู่นนี่นั่น คือเราแบบไม่ต้องแบบใช้ชีวิตแบบดีๆเลยอะไรเงี้ย คือไม่ต้องมาดิ้นรนกระเสือกกระสนเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ย แต่ว่ามีเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้น หรือว่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ย โดนโกงนะคะ หรือว่านั่นแหละโดนแทงข้างหลังอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็จะต้องแบบ จากที่เรามีจากที่เราเป็นคุณหนูจากที่เราอยู่สบายเราก็กลับกลายแบบต้องมาแบบจนเลยหรือว่าต้องมาแบบทำงานเองอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าหรือว่าบางคนน่ะคบกับสามีนะคะหรือว่าคบกับแฟนแล้วแบบว่าพึ่งพาแฟนทุกอย่างแฟนอาจจะให้เงินหรือว่าแบบโอเลี้ยงดูเราอะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปหาเงินนอกบ้านเราไม่ต้องอะไรดิ้นรนอะไรแต่ว่าพอสุดท้ายเจอเหตุการณ์เอ้าเขาไปมีคนอื่นหรือว่าอยู่ดีๆก็เลิกกันกระทันหันเนี่ยคือมันทำคือพี่รู้สึกว่าเหตุการณ์เนี้ย ที่มันเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีกุมลัคนากุมค่อนข้างทำให้คุณเป๋อยู่ทีเดียวนะเป๋อยู่พอสมควรนะเอาจริงๆนะคะมันก็เลยทำให้เป็นเหตุการณ์ที่มันหนักอยู่พอสมควรนะกับชาวราศีกุมนะคะดังนั้นเนี่ยไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมานะคะมันทำให้ คือพี่รู้สึกว่ามันสะท้อนนะบางคนเนี่ยอยากคิดที่จะเริ่มต้นงานใหม่หรือคิดที่จะทำอะไรแต่ว่าด้วยความที่ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์บีบบังคับอะหรือว่าแบบคือเอาจริงๆบางคนน่ะที่เขาเกิดมาแบบร่ำรวยอยู่แล้วบนกองเงินกองทองอะเนาะคือจริงๆนิสัยคนเรามันไม่เหมือนกันบางคนก็ขยันทำงานคือต่อให้รวยก็พ่อแม่รวยหรืออะไรก็ตามก็ยังทำงานอยู่แต่ว่ากับบางคนคือไม่ต้องดิ้นรนอะไรเลยอะไรเงี้ยคือส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีความทุกข์หรือว่าคุณไม่ได้อะไรอะคุณก็คงจะไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรอะเข้าใจปะอย่างเช่นแบบถ้าคุณไม่อกหักอะถ้าคุณไม่เสียใจถ้าคุณไม่เลิกกับแฟนคุณก็อาจจะไม่ได้แบบลุกขึ้นมาดูแลตัวเองหนักมากหรือว่าเปลี่ยนการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะที่พี่อยากจะบอกก็คือมันทำให้คุณแบบเปลี่ยนเลยชีวิตของคุณเปลี่ยนอยากจะเดินไปในทิศทางที่มันไม่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมได้รับบทเรียนมากๆนะคะในเหตุการณ์นี้นะ แล้วก็คือพี่รู้สึกว่าในอนาคตอ่ะมันจะเปลี่ยนในทิศทางที่ดีแต่ว่าคุณต้องเจอเรื่องเครียดเรื่องแย่ๆเรื่องเหตุการณ์ช็อกนี้ก่อนนะคะ drive น่ะมันทำให้ชีวิตคุณต้องเดินหน้าต่อไปถึงแม้ว่ามันจะเป๋เป๋แบบเสียหลักเลยนะคะเก็บทรงไม่อยู่จะทำยังไงจะทำยังไงเลยนะคือเก็บทรงไม่อยู่เลยอะนะเอาจริงๆคือเป๋มากเหตุการณ์นี้ค่อนข้างแรงนะคะบอกเลยนะคะสำหรับตัวคุณแต่ว่าจะแรงมากแรงน้อยเนี่ยนะที่นี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของคุณด้วยขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยเพราะว่าอันนี้คือการอ่านโดยรวมนะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้มันทำให้ชีวิตของคุณต้องเดินหน้าต่อไปอ่ะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะยัง move on ไม่ได้นะคะ move on เป็นวงกลม ก็อาจจะแบบไปเจอว่าเขาเนี่ยคนที่เรายัง move on ไม่ได้เนี่ยเขามีชีวิตใหม่แล้วเขาเริ่มต้นใหม่แล้วเขาแบบมีชีวิตที่สดใสอะไรเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราทำอะไรอยู่วะหรือว่า เราคือมันเป็นเหตุการณ์ที่มันรอต่อไปไม่ได้แล้วหรือว่าบางคนเนี่ยรอคำตอบเนาะในการว่าแบบสรุปว่าเธอจะคบกับเราไหมหรือว่ายังไงเราจะได้แบบเดินหน้าต่ออะไรเงี้ยคือบางคนอาจจะมีคำถามอะไรมาโดยตลอดอย่างเงี้ยยังคาใจอยู่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วแบบเหมือนใน episode นี้คุณจะได้รับคำตอบอะว่าคุณจะเอายังไงกับชีวิตเนาะจะเดินหน้าไปทางไหนดีจะซ้ายหรือจะขวาอะไรเงี้ยนะคะ drive ไพ่บอกว่าเหมือนชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไปอะต่อให้มันเกิดเหตุการณ์แบบที่เราถ้าทำให้เราเป๋แล้วก็หนักมากแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องยังหายใจอยู่ดียังไงมันก็ต้องไปต่อนะคะกับชีวิตของเรานะคะ inner knowing นะคะ แล้วก็ ไพ่ reflection บี้มองว่ามันเหมือนกับไอเหตุการณ์เนี้ยมันที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันค่อนข้างได้ให้บทเรียนคุณแล้วก็สะท้อนความรู้สึกของคุณเหมือนกันนะว่าเฮ้ยแบบที่ผ่านมาเคยเป็นไหมคะเวลาที่เราแบบอกหักบ่อยๆหรือว่าเวลาที่เราผิดหวังอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ย แล้วแบบถ้าเรายังไม่เรียนรู้มันอะจักรวาลเขาก็จะแบบจะส่งบทเรียนมาให้เราหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆบางคนเคยเป็นไหมคะที่แบบ เวลามีความรักหรือว่าเวลาทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่า อย่างเช่นความรักเนาะทำไมเรารู้สึกว่าเราเจอแต่คนที่เอารัดเอาเปรียบเราเราเจอแต่คนหลอกลวงอะไรเงี้ย หรือว่าเราเจอแต่คนที่แบบไม่หวังดีกับเราอะไรเงี้ยตลอดเลยโดนแทงข้างหลังตลอดเลยแล้วก็ พอและเราก็ไม่เคยทำกับเขาเลยนะแล้วก็พอเวลาเรามีความรักทีไรอ่ะต่อให้เปลี่ยนตัวละครเล่นอย่างเช่นคือเปลี่ยนคนแต่ว่าความรักเนี่ยมักจะเจอแต่คนแบบเดิมๆอันนี้คือเป็นกฎของจักรวาลค่ะถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่แบบเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเราไม่ตั้ง mindset ใหม่หรือว่าชีวิตเราจะเป็นเหมือนเดิมอ่ะเราก็จะดึงดูดแต่คนแบบเดิมๆเข้ามานะคะอย่างเช่นแบบอุ้ยทำไมเราเจอแต่คนเจ้าชู้อะไรเงี้ยคือบางทีจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมันระแวงหรือว่ามันรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือว่ามันรู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าพอเราจึงดึงดูด คือทุกครั้งเวลาที่เราคิดอะไรอ่ะเรามักจะดึงดูดแบบนั้นมาค่ะเหมือน ถ้าเราคิดว่าตัวเราอ่ะไม่ค่อยมีคุณค่าไม่มีใครรักเราเลยเราคิดว่าแบบ ไม่มีใครเลือกเราหรือว่าเราคิดว่าเจอแต่คนนอกใจชีวิตฉันก็ต้องเจอแต่คนนอกใจสิเราก็มักจะดึงดูดคนที่แบบอย่างเงี้ยเลยค่ะเหมือนที่ใจเราคิดเลยนะคะดังนั้นเนี่ย ไพ่เนี้ยนะคะไพ่ reflection แล้วก็ inner knowing นะคะมีมองว่ามันน่าจะเป็นการที่ มันน่าจะถึงจุดหนึ่งแหละที่แบบกูโดนมาเยอะและกูเจ็บมาเยอะและนะคะกับชาวราศีกุมแล้วก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะตัวเองอยากที่จะแบบ ก้าวหน้าเติบโตขึ้นนะคะทุกเรื่องเลยในเรื่องของชีวิตของเราเนี่ยแหละนะคะคือมันถึงจุดแบบเอาง่ายๆคือบางทีมัน เคยได้ยินคำพูดที่เขาพูดกันว่าเจ็บให้สุดไหมเดี๋ยวแม่งจะหยุดได้เองอะ่ะมันก็เหมือนอันเนี้ยคือต้องเจ็บจริงๆอะ่ะถึงจะแบบโอเคไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยคือแบบโอเคฉันจะเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตและฉันจะไม่เอาอะไรแบบเดิมๆแล้วนะคะซึ่งราศีกุมคุณเป็นแบบนั้นเนาะอันนี้คือพลังงานโดยรวมนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องการงานกันก่อนเลยนะคะการงานนะคะเป็นอย่างไรบ้างอย่างที่พี่บอกนะคะบางคน อาจจะโดนล้มละลายนะคะบางคนอาจจะเพิ่งตกงานมานะคะโดนเทไม่เป็นน้ำเป็นท่าเลยนะคะแล้วก็บางคนอาจจะ เหมือนมีสถานการณ์บางอย่างในเรื่องของการงานที่จะต้องปรับตัวนะคะ แล้วก็คือมันอาจจะสะดุดอะในเรื่องของการที่เราคาดหวังนะคะ ในตัวเม็ดเงินหรือว่าในจำนวนเงินเนี่ยที่เราจะได้อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบประสบความสำเร็จหรือว่าสิ่งที่เราแบบตามคาดหวังอะไรอย่างนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าเราก็ต้อง เรียนรู้บางคนต้องศึกษาเพิ่มเติมนะคะ บางคนเนี่ยคือลงทุนไปนะคะทำธุรกิจหรืออะไรต่างๆเจ๊งนะคะ ไม่เป็นท่านะคะ หรืออะไรเงี้ย เหตุผลเพราะว่าเราอาจจะไม่ศึกษามากมากพออะไรเงี้ย หรือเราทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดนะคะ ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสนะคะสำหรับชาวราศีกุมก็ให้คุณแบบลองศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรในสาย part งานของตัวเองนะคะ แบบไปเรียนไปลงคอร์สอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปทำตัวเองให้มีค่าอัปเกรดตัวเองมากขึ้นในเรื่องของการงาน แล้วก็บางอย่างที่ไม่คาดคิดในเรื่องของการงานมันจะเกิดขึ้นค่ะ อย่างเช่นปัญหาในที่ทำงานนะคะ แล้วก็ระวังนะคะ การที่ไว้ใจคนเหมือนกันนะ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็ เหมือนเอาจริงๆนะบี้เจอลูกดวงที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวบี้เยอะมาก แบบให้เขาเซ็นก่อนอะก่อนที่จะจ่ายจริงๆอะคือเหมือนเอาของไปแล้วค่อยมาจ่ายเราอีกทีนึง คือบี้รู้สึกว่าการที่คุณทำแบบนั้นอะมันเหมือนกับมันสร้างความทุกข์ให้กับตัวเราเองอะทำไมเราต้องหาภาระทางใจให้กับตัวเราด้วยเนาะ บางคนคือใจดีเกินไปอะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอย่างเงี้ยนะ ใจดีให้นู่นให้นี่กับเขาแต่ทีนี้แบบ มาเดือดร้อนตัวเราเองอย่างเงี้ย ก็คือให้ระวังนะคะ อย่าทำอะไรที่ตัวเองรู้สึกว่าเดือดร้อนแล้วควรทำอะไรที่ตัวเองมีความสุขนะคะ แล้วก็ บางคนเป็นหุ้นส่วนกันโดนหุ้นส่วนชิงโดนแทงข้างหลังไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือให้ระวังตรงจุดนี้ด้วยนะ แล้วก็หรือว่าบางงานที่มันแบบเกิดการแบบ ไม่ทันตั้งตัวแบบเหมือนเสียหายกระทันหันลูกค้า cancel เลยหรือว่าแบบ งานบางคนอ่ะบี้เป็นบ่อยในช่วงบี้เรียนทำงานปุ๊บโอ้โหทำทั้งคืนทำอย่างดีคอมเสือกดับหรือว่าไฟโอ้โหไฟดับหรือแบบ restart ขึ้นมาซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างข้อมูลไม่ได้ save เอาไว้หรือว่าอยู่ดีๆเคยเป็นนะตอนช่วงฝึกงานอะ ไอโทรศัพท์ใช่ไหมกดลบรูปหมดเลยไองานที่เราถ่ายไว้คือจบหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะก็คือให้ระวังเรื่องความรอบคอบในเรื่องของงานด้วยเผลอๆแบบเรื่องของการ manage นะคะ timing ด้วยนะคะในการทำงาน management เกี่ยวกับเรื่อง time ด้วยเวลา นะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยก็คือ ทำแล้วก็ดูเวลาด้วยนะคะไม่ใช่ว่าโอ้โหชิลๆเลยสุดท้ายทำไม่ทันนะก็คือให้ระวังเรื่องนี้นะคะ แต่ว่า มันจะเป็นบทเรียนค่ะไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีกุมใน episode นี้เป็นบทเรียนแน่ๆนะ ในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินในราศีกุมลัคนากุมมีโชคลาภด้วยนะคะมีโชคลาภนะ โชคลาภอาจจะได้รับเงินโบนัสนะคะเงินก้อนนะคะแล้วก็มีลาภลอย อ่ะมีนะคะมี แล้วก็เรื่องของแบบพวก มันไม่ใช่การพนันนะแต่ว่าพวกหวยพวกอะไรที่มันเป็นโชคเกี่ยวกับ นำโชคหรือว่าดวงการเสี่ยงทายอะไรเงี้ยมันก็พอจะมีนะคะในเดือนนี้นะ แล้วก็การเงินนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับโบนัสเงินก้อนหรือว่าได้ offer อะไรต่างๆในเรื่องของเงินนะคะหรือว่ามันอาจจะมีคนเนี่ยเข้ามาชักชวนเราแบบทำธุรกิจหรือว่าเป็นหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ได้อยู่แต่ว่าให้ดูดีๆเพราะว่าเกณฑ์ไพ่เนี่ยมันขึ้นมาว่าเราอาจจะมีการโดนโกงนะคะก็ดูดีๆนะหรือว่าอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะหรือช่องทางใหม่ในการทำมาหากินได้นะคะในเรื่องของการเงินนะคือไพ่บอกว่าถ้าคุณขยันเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นเนอะแล้วก็อย่าเครียดนะคะอย่าเครียดมากนะคะในเรื่องของการเงินนะ ก็ บางคนนะคะอยู่ในสภาวะการหมุนเงินด้วยนะคะไพ่ Two of Pentacles หมุนเงินเลยแหละ ไพ่2เหรียญ หมุนเงินชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะมีความเครียดบางคนเป็นหนี้เขาก็ต้องแบบพยายามหมุนเงินหาเงินมานะคะในการชดใช้หนี้นะคะไพ่บอกว่าอย่าหาทำถ้าอะไรที่ เราไม่ควรที่จะหาภาระเพิ่มเติมก็จะดีกว่านะคะเหมือนตัวบี้เองบี้ไม่ชอบการมีหนี้เพราะว่ามีแล้วมันเครียดนะคะเหมือนเราหาเงินมาได้เท่าไหร่แทนที่เราจะใช้อย่างสุขสบายเราก็กลับต้องมาใช้หนี้นะคะเหมือนเป็นทาสของหนี้สินทั้งชีวิตนะคะก็ให้ระวังตรงจุดนี้ด้วยเครียดอยู่นะคะในเรื่องของเงินค่อนข้างเครียด การเงินดีไหมบอกเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะถ้ามีเก็บก็เก็บได้นะคะมีเหตุการณ์ให้ต้องเสียเงินด้วยนะคะบางทีเข้าของพังนู่นนี่นั่นกระทันหันนะคะ save ออมเงินเอาไว้จะดีมากนะคะสำหรับชาวราศีกุมเนาะใน episode นี้ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ อะไรช็อกกระทันหันนะคะหรือว่าเข้าของเสียหายสูญเสียของรักนะคะให้ระวังความเครียดด้วยนะคะความเครียดเหมือนแบบมีเรื่องราวต่างๆนะคะที่มันเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจนะอย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณช็อกนะคะเกิดขึ้นมาแล้วไอ้เรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณแบบกระทบกระเทือนจิตใจนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของปวดหลังนะคะเรื่องของแบบ ทำงานหนักเกินไปนะคะพักผ่อนให้เพียงพอเรื่องของสายตา แล้วก็ นอกนั้นก็มีแต่เรื่องของความเครียดนะคะไม่มีอะไรมากนะคะในส่วนเรื่องของความรักบอกเลยว่า ความรักอันนี้พี่ดูคร่าวๆนะคะอยากดูเพิ่มเติมเข้าไปดูในช่องความรักนะคะความรักให้ระวังเรื่องของการแทงข้างหลังนะคะการโดนหักหลังการทำให้เสียใจหรือมีเรื่องช็อกๆเกิดขึ้นนะคะ ก็อย่าไว้ใจใครมากเกินไปนะคะดูดีๆสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ก็ดูดีๆนะ นั่นแหละค่ะมีเหตุการณ์เครียดคิดไม่ตกเลยให้เราต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักนะคะบางคนคนโสดอยากอยู่คนเดียวมากๆนะคะเพราะว่ารู้สึกกลัวไปแล้วนะในเรื่องของความรักหรืออาจจะเพิ่งเคยเจ็บเนี่ยกับความรักมานะคะรีทีทอยากจะเข้าป่าเลยอยากจะไปบวชเลยด้วยซ้ำนะบางคนเนี่ย นะคะกับความรัก ก็น่าจะเป็นเรื่องเครียดอะเหมือนเดิมๆปัญหาที่มันแก้ไม่ได้นะคะในเรื่องของความรักแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องช็อกๆอะอย่างที่บอกนะคะหรือว่าการไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยได้เอาใจใส่กันนะบางคนทำงานหนักมากเกินไปจนไม่มีเวลาให้กับคนรักเลยนะคะยังไงก็ต้องหาเวลาในการใส่ใจกันมากขึ้นหรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเวลาเนี่ยแหละที่ทำให้ความรักเนี่ยมันมีปัญหานะคะมันก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ในเรื่องของความรัก manage เวลาให้ดีๆนะคะถึงแม้ว่างานจะหนักหรืออะไรก็ตามแต่นะคะยังไงก็ต้องได้คุยกันแล้วก็กับเราสำหรับบางคนก็คือปิดหูปิดตาค่ะเจ็บเท่าไหร่ก็ยอมนะคะเจ็บจนไม่รู้ว่าตัวเองแบบ จะต้องถึงขั้นไหนอ่ะเจ็บจนไม่รู้ตัวเองแบบจะต้องจำไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อไหร่มันจะจำสักทีบางคนนะเจ็บมากนะคะในกับความสัมพันธ์หรือว่าความรักแต่ว่าไม่สามารถที่จะออกมาได้เนาะมันเกิดหลายคนมากนะคะดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่พี่พูดนะเจ็บให้สุดเดี๋ยวมันหยุดได้เองแล้วก็มันไม่แน่นอนนะใน episode นี้พี่มองว่ามีโอกาสที่เราอาจจะเลือกที่จะเดินหันหลังออกมาจากความสัมพันธ์หรือว่าความรักที่ทำให้เราเจ็บปวดก็ได้นะคะเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วขึ้นไพ่ Wheel of Fortune มันน่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของความรักนะคะทุกอย่างนะแต่ว่าไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะมันก็คือบทเรียนสำหรับเราเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะคะทำให้เราแบบได้มีประสบการณ์ในชีวิตทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นเนาะ อื่นๆก็ เดี๋ยวเราไปดูขยายกันนะคะ ใน ดวงความรักอีกทีหนึ่งนะคะที่รักนะโอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วิดีโอนะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวอยากเรียนดูดวงอยากซื้อของนะก็แอดไลน์มาได้ที่ช่อง description นะคะแล้วก็ช่องคอมเมนต์ใต้ล่างนะคะที่รักบ๊ายบายค่ะ